ขอสามคำให้กับอะตอม
อย่าหาเห็ด อย่าหาเห็ด
มาขอสามคำให้อะตอมนะ
โอ้ยเราเห็นกินข้าวเด้อ
โอ้ยเราเห็นกินข้าวเด้อ
ข้าวแล้ว
สามคำให้อะตอมไหม
ไป
อยู่ใส่
ไปอยู่ใส่
ถ้าอยู่เด้อ
ถ้าอยู่เด้อ สิกินเพื่อ สิกินเพื่อ ทีมงานของเราคนหนึ่งหลงทางบ่ฮู้ไปทางใดย่างออกหน้าหมู่แต่ซอกบ่เห็นบ่ฮู้คืนนี้สิได้เจอกันบ่เนาะอะตอมเอ้ยคันเห็นคลิปนี้แล้วก็กลับบ้านซะพ่อแม่ให้อภัยละ
กลับบ้านซะพ่อแม่ให้อภัยละ
คุณคือข่อยนะบ่เคยหลง
คุณคือข่อยนะบ่เคยหลง
สบายดีกลับมาพบกับซองลุงล่า Channel อีกเช่นเคยมื้อนี้ลุงล่าอยู่ที่อ่างน้ำหมังสามมานอนนี่ตั้งแต่เมื่อคืนนี้มื้อนี้ลุงล่ามีแผนที่จะขึ้นผาด่างอีกครั้งเมื่อคืนนี้ลุงล่าเดินทางมาอ่างน้ำมังสามมาฮอดนี่ประมาณหกโมงแลงนี่แหละว่าสิอัดคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งแต่ก็บังเอิญมันฟ้ามันมืดก่อนบรรยากาศก็เลยบ่ทันได้เก็บแสงแรงให้ทุกคนได้รับชมมื้อนี้ลุงล่ามีแผนที่จะเดินทางไปที่ภูผาด่างที่มีพระพุทธรูปอยู่ถึงพุนหลายองค์ลุงล่าเคยไปคลิปหนึ่งคลิปแล้วนี้แต่ว่าครั้งแล้วนี้ยังบ่จูใจทริปนี้ลุงล่าพาทุกคนมาเที่ยวมาชมอีกครั้งหนึ่งสิเป็นยังไงไปติดตามรับชมนำกันก่อนที่จะไปติดตามรับชมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงล่าในการเฮ็ดคลิปครั้งต่อไปเดี๋ยวเบิ่งความม่วนความซื่นว่ามื้อนี้สิม่วนหรือว่าสิพังสิเฮสิหาส่ำใดเฮาไปติดตามกันไปกันเลย
กินอย่างเนี้ย
มีอันตลาดชุมชน
บ่ต้องกินสุกนะ
ตลาดตลาดมีทุกอย่างหลังจากเขาซื้ออาหารเพื่อที่จะไปไว้กินตอนสวยอยู่ระหว่างย่างขึ้นภูตอนนี้เราเริ่มออกเดินทางแล้วบัดนี้เสบียงอาหารพร้อมน้ำพร้อมวันนี้ลุงล่าซีพาขี่รถตอกๆไปเรากินข้าวเช้ากันแล้วเราซีเดินทางต่อเดี๋ยวติดตามรับชมกันไปมามาลองเบิ้งว่ามันจักรู้จักมา จำ
ประมาณสิบแปด
ประมาณนั้น
สิบแปด เบิ่งของมาเบิ่งของจันตุน สิได้จักโล
หนึ่งสอง
ว่ามันหอบ
อันเดียวกัน สอง บอมันจริงจำก่อน
เออ
อันนี้เป็นรถที่เขา ซี เดินทาง เดินทางไป
ปีปี
อันนั้นไอ้ไงอันนั้นน่ะสิบ่ได้ไปละ <laughs> อันนี้มันหน้าตาของรถเขา <laughs> ที่เขาสิเดินทางไปผาด่าง
สภาพ
เพิ่นซีอัน ไปส่งเขาอยู่ตีนผาด่างแล้วเขาสิได้ย่างขึ้นไปต่อ แต่ว่า สภาพกระเป๋าอยู่ข้างหลังนี่ประมาณสิบแปดหาสาวกิโลละ
ไปสิบแปดโล บวกกอง
เออมัน
นั่นนะ
ติงมันจำก่อนซื่อๆเนาะ
สิบ สิบโลสิบโลบอบออันนี้นะ
สิงมันสิบห้าโลมันกลายเป็นฮอตนั่นนะ
ไอ้หนู
เอ้ย โอเค
ก็อีหยังก็อีหยัง
เอามันก็ยัง
เข้ากัน อ้าวตอนนี้เริ่มต้นสู่การเดินทางอย่างเต็มรูปแบบ โดย รถอยู่ทางหลังนี้ ไปสุดที่เราจ้างรถ ตอกตอก รถซิ่งบ่ ภาษาบ้านเพิ่นนะ
จับรัดตรงนี้แน่
ไปได้ยกมือได้ยกมือได้ เซฮายได้เซฮายได้
Two thousand years later.
ได้ย่างเอา ทางโหดเกิน ทางโหดเกินทางโหดเกิน โอ้ได้ใส่เสือกได้ใส่เสือกดึงแล้วได้ใส่เสือกดึงแล้วเอาอดทนอดทน
ก็ค่อยแรกค่อยแรก
ค่อยแลกเลยดิ
อีกเก้าสิบเก้าค่อย
ค่อยแลก
ค่อยแรก
โอ้ยฮอตบ่นะผาด่างนี่นะ
ฮอตอยู่
โอ้ยอ้าวด้านแรกอะ <laughs> ได้ย่างละ <laughs> อันนี้ก็พวกที่ว่าบ่สู้ <laughs> ย่างก่อน ไปหันได้เนาะบ่ฟรีเด้
รถแข่งไหม
แกะป่องปลากินก็มี
โอ้โหนี่คักเด้
โอ้ต้นไม้ต้นนี้งาม
โอ้ยตอนนี้เขาย่างมานี่บ่ได้ฮอดครึ่งทางซ้ำเพราะว่า รถคา รถคามันมันมันตัวนี้มันเป็นอ่างน้ำนะอ่างเก็บน้ำนะแล้วรถหันมันต้อง ต้องขึ้นขึ้นลงลงบอลขึ้นบอลลงพัดเป็นบวก เป็นบวกแล้วมันขาแบบนี้นะพอคาแล้วมันคนมันได้ย่าง คนได้ย่างเอาแตกสะเลยจักไปทางไหนกับผมเลยตอนนี้ อยู่ผู้เดียวตายเป็นแบบนี้บ่แน่ใจว่ามื้อนี้ลุงหล้าสิสามารถพาไปผาด่างได้บ่สิฮอดผาด่างบ่เพราะว่าไปสุดแล้วนี่เฮาไปทางลัดเด้พอเฮาไปทางลัดแล้วมันมันทางมันสั่นมันละยากยากมื้อนี้ลุงหล้าก็เลยพามาทางรถลองเบิ่งแต่บังเอิญทางรถมันพัดเป็นขี้ตมนี่มันพัดเป็นอย่างซี่นะเป็นแบบนี้นะเวลาเฮาขี่รถมามันคาบอลอย่างซี่มันคาเด้แล้วมันต้องได้เวลารถลงมาแล้วมันต้องได้เอาอันเอาโซ่จอง พอเอาโซ่จองแล้วมันก็เสียเวลามันซ่าก็เป็นจังไดก็ ติดตามไปน้ำกัน เดินทางมานี่ก็ประมาณ สองชั่วโมงสิเข้าสามชั่วโมงยังบ่ฮอดครึ่งทางซ้ำหาแต่เริ่มต้น บ่แน่ใจว่ามื้อนี้สิได้ไป ฮอดตีนผาด่างและสิไต่ขึ้นผาด่างจากโมงนี่ ยังบ่ฮู้เลย นะประสบเป็นประสบการณ์ใหม่ ทางใหม่ยอมเกิดประสบการณ์ใหม่ เอ๊ะ ตอนนี้ เราพบเด็กหลงทาง อยู่สองคน แผลแรก <laughs> ยังมาเริ่มต้นตายแล้ววะ โอ้มีฮอนมะเขือ โอ้โอ้บักเอิกต้นนี้นะ โอ้ บักเอิกโอ้ยหน่อไม้ส้มเด้
โอ้ยแล้ว
เป็นไงสิฮอตผาด่างอยู่ไอ้ใส่
ว่าฮอดแล้วแม่มื้อนี้บ่มื้อนี้ก็มื้อเช้า โอ้ยคนน่ะฮอดอยู่รถสิพามาฮอดนี่
รถนี่ก็มีอย่างในอยู่วะ สุดทางละ
ดึงครับดึงครับ ปิดตัวนี้ไปแล้วก็ยังอีกตัวนึงแล้วกับจบละ
เห็นคนย่างมาปะ เสื้อขาว
พอพอกลับไปยังไปเที่ยววะ เดี๋ยวมาดัง
แม่นแม่น ทางสุดโหดทางสุดโหด ผจญภัยของแท้เลยตัวนี้นะ ทางเมื่อกี้โหดโพด ตอนนี้ว่าเอาว่าใครได้ตอนนี้นะ เอาแบบ พอได้นั่งรถเลยเมื่อกี้นี่มีแต่ย่างกับย่าง ตลอดทางมาก็ มีแต่ดึงกับดึง ดึงอีกแล้วนี่ ดึงมาตลอดแล้ว เอาเทวเทวเทว อ่า ตอนนี้เราก็ท่ารถคือเก่าเพราะว่าทางขึ้นมาหันมันมีอันคอยแล้วก็มีอันไม้ไม้ตันวันนี้พอไม้ตันแล้วรถมันต้องได้โค้งโค้งหลบไม้ตัวที่กลับเข้ามาหาทางทางลักได้ก็ ใช้เวลาค่อนข้างโดนทีมงานเราก็จำเป็นต้องย่างต่อทุกๆครั้งที่เรามาสถานที่เก่าลางเทื่อประสบการณ์มันก็เป็นเรื่องใหม่ที่เราเจออยู่ตลอดเลยที่ว่าจังไดวะทุกครั้งที่เรามาแล้วความรู้สึกมันมันบ่คือเก่านะ เพราะว่าทางมามันเปลี่ยน บรรยากาศมันเปลี่ยน ต้นไม้เบหญ้ามันขึ้นถมทางเก่าแล้วมันเฮ็ดให้ ทิวทัศน์ธรรมชาติมันก็งดงามขึ้นแต่ว่าหนทางมันค่อนข้าง สับสน เบิ่งว่ามื้อนี้เราสิไปฮอดผาด่างตอนจักโมง หรือก็บ่แน่มันอาจจะมืดก่อนเราอาจจะได้แคมป์อยู่อัน ระหว่างภูช้างกับภูผาด่างหั่น ค่ำแน่นอนมื้อนี้ทางนี้ก็ยังอ้าวไข่ก่อนที่ว่าสุดก่อนที่ลุงหล้ามา มาครั้งก่อนน่ะมันเป็นทางเป็นทางลัดคือคือเว้าสู่ฟังหั่นแหละ แต่ทางมันสุดโหดอีหลีมหาโหดแต่ทางนี้นี่มันก็ แบบย่างซิวๆนะแต่ก็ต้องได้ใช้เวลาเพราะว่ามันหน้าฝนแล้วมันเฮ็ดให้เส้นทางที่มุ่งหน้าไปสู่ผาด่างหั้นนะมันเป็นตุ่มเป็นโคลนแล้วมันเป็นอุปสรรคต่อรถตอกๆทางบ้านนี่เขาเจ้าฮ้องว่ารถซิ่งแต่ก็ต้องได้ใช้เวลาเติบได้มันก็เป็นลักษณะแบบนี้แหละ นี่ เป็นอย่างนี้ แล้วมันก็เป็นอุปสรรค ต่อการเดินรถ มาเป็นยังไงเขาก็ เป็นกำลังใจสู้ไปนำกัน ผู้ใดมาคลิปนี้ก็กดไลค์ กดปุ่มติดตาม เป็นกำลังใจให้ลุงหล้าเด้อ จากสองโมงละ สองโมงแล้วมั้ยนี่ บอกก็เดี๋ยวสองโมง ไอ้ตัวเล็กเออ เท่เท่ ไปไปเลยไหม ทีมงานของเราคนหนึ่ง หลงทาง บ่ฮู้ไปทางใด ย่างออกหน้าหมู่ แล้วก็ แล้วก็ซอกบ่เห็น บ่ฮู้คืนนี้สิได้เจอกันบ่เนาะ อาต้อมเอ้ย คันเห็นคลิปนี้แล้วก็กลับบ้านซะพ่อแม่ให้อภัยละ <laughs> อ้าวตอนนี้เราก็ย่างมาได้อยู่ช่วงระยะหนึ่งกำลังซีมุ่งหน้าสู่ตีนภูของเข้ากำลังท่ารถที่กำลังมากับ
นี่ไหม
ทับสี่ห้าคน
มามามา
สามคนย่างก่อนส่วนว่าอาตอมเอ้ยคันได้เบิ่งคลิปนี้ก็กลับบ้านซาพ่อแม่ให้อภัยละ
บ่เห็นคลิปนี้โซคลิปนี้ลงอะต้อมกับเจออะต้อมแล้วออกป่าได้แล้วที่บ่บ่เห็นคลิปนี้นะ
<laughs> อ่ามีอย่างเว้ากับบัดดี้เด้โย
ฮะ
มีอย่างเว้ากับบัดดี้เด้
สู้ๆเด้อยากน้ำกับกืนน้ำลายเอาสู้เด้อยากน้ำกับกืนน้ำลายเอา
<laughs>
แต่และไปก่อนหมู่นะ
โอ้เป็นแคปชั่นที่ฟังแล้วจุกหรือเจ็บแต่ก็ว่าบัวซางลังเทือผู้เกี่ยวบนท่ายวนตีนภูของเข้าก็มีอาจารย์เฮาสิไปกินข้าวสวยอยู่นั่นเพราะว่าตอนนี้ฝนกำลังตกละผู้ใดที่แข่งฝนอยู่ก็อดทนเอาเด้อ
มีการแซะ
<laughs> ตอนนี้นะครับตอนนี้ก็ฝนตกนะครับกูมาทำอะไรที่นี่ <laughs> ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่วิวข้างหน้าโอ้เจ้ยฝนตกทุกคนตอนนี้ลุงหล้ายังบ่ฮอดครึ่งทางเลยเพราะว่าซาย้อนนั่นรถที่บรรทุกเข้ามานะรถตอกๆที่เฮาจ้างมานะมันมักติดลมก็ยังใครที่เฮายังสามารถเดินต่อได้โดยที่ว่าบ่ต้องแบกเครื่องนะตอนนี้ลุงหล้าก็ยังก็ย่างอยู่คนเดียวบ่ฮู้ว่าสิฮอดผาไดจักโมงเพราะว่าเราต้องไปจอดไปเริ่มต้นแบกกระเป๋าอยู่ตีนผาไดแล้วมุ่งหน้าสู่ผาด่างแต่บ่ฮู้ว่าผาด่างสิฮอดบ่มื้อนี้ฝนก็ตกแต่ว่าบรรยากาศโคตรดีเลยบรรยากาศโคตรฟินเลยเบิ่งทางหน้ามายามฝนมันก็ดีแบบนี้แหละมันดีบอนว่าเราเห็นต้นไม้ใบหญ้าใบน้อยใบใหญ่เขียวสะอุ่มงามต่างจากที่ทริปที่ลุงหล้ามาครั้งก่อนกับทีมงานสุดนี้รู้สึกว่าเขียวสะอุ่มเขียวงามตาแต่เสียบอนว่าต้นไม้น้อยลงโอ้สิเป็นยังไงเฮาติดตามความชมกันว่าไปตีนผาไดเลยซะไปที่กินข้าวอยู่กินข้าววันนี้ที่เดินทางต่อแต่ตอนนี้ประมาณบ่ายสองโมงละยังไม่กินข้าวแบบนี้ไปเอาไปต่อ ณเวลานี้เราก็แข่งฝนแล้ว
คันย่างขึ้นภูตอนฝนตกก็โอ้ยม่วนครับ
หยุ่มหญ้าไปนำทาง
มีโนโซ่แล้วนะ
วิทนี่ก็เบิดแล้วล่ะ <laughs> มีแต่วิท
จะเชื่อแล้วแบบนี้
ทำไมท่านอย่างนั้นไปได้บ่
ได้ ห้วยห้วยห้วยดีดเด้ ดีดเด้ วิทห้วยนั่นก็สบายแล้วล่ะ เพียงในความรู้สึกตอนนี้สิมาอีกบ่ อยากมาอีกบ่คันมาสุดนะ
มันมาแบบนี้ป่ะ
อ่า
บอกเลยว่าเฮ้ย
มาครั้งทวิตฝนน้ำหัว
อ๋อฝนทำบอกว่าย่างแต่หมู่บ้าน จุดทอดผู้กองเข่าฮัลโหล จ้างตอกตอกมาค้นเครื่อง ยอด
สองล้าน สุดแล้วนี่มันหลงทางสองชั่วโมงสุดนี่เป็นซา บ่ได้หลงแต่ซา
ช้าไปเยอะมาก
ซายันรถ
ตอกตอกสุดยอด
แม่น สุดแล้วนี่เขาเจ้ามาเขาเจ้ามารถใหญ่เด้พวกอันนั้นนะพวกสาวโน่นะ
อ๋อ
แม่น พอเขาเจ้ามารถใหญ่แล้วมันมันไป มันบ่ได้ลงย่างสินะ รถคันใหญ่นะสูงนะ
อ๋อรถเฮามันตีนขันตีนเราเปลี่ยนตีนมาดีๆมันก็บอกนั่นดอกว่า
อืม
ที่รถเรามันเก่าแล้ว
อันนี้ก็
เนาะประสบการณ์เนาะ
บรรยากาศ ระหว่างทาง
ชีวิต
การออกผจญภัย บางเทื่อ
มันจะมีเรื่องราว
เออมีเรื่องเล่า เป้าหมายไม่สำคัญหรอก ประสบการณ์พี่
สำคัญที่ระยะทางและการเดินทาง
แม่
โอ้เบิ่งวิวพุ่นนะ
เอออู้
นี่นะ
วิวข้างหน้า
ยอด
มายามฝนมันก็ได้แบบนี้แหละแต่มาตอนแรงหันท้อหญ้าเหลืองไอ้แห่ แล้วก็ต้นนี้ก็บ่ค่อยหลาย
นี่
แห้งเออ
อันตัวว่าอันก็จะเอาผาระมัดนะ
อ่า เด้ มีพระม้านี่ ผ้ามัดอยู่ฮะ คันเสื้อสีขาวกับซีเมนเสื้ออะตอม
โอ้อะตอมเอ้ย อย่าหาเห็ดอีกเด้อ
ขอสามคำให้กับอะตอม ขอสามคำให้กับอะตอม
อย่าหาเห็ดอย่าหาเห็ด
มาขอสามคำให้อะตอมนะ
โอ้ยน้องกินข้าวเด้อ
โอ้ยเรากินข้าวเด้อ
ข้าวแล้ว
สามคำให้อะตอมไหม
อะไรจากวานู
ไปอยู่ใส่
ไปอยู่ใส่
ถ้าอยู่เด้อถ้าอยู่เด้อสิกินเพื่อ สิกินเพื่อ
ตอนกินข้าวเมื่อกี้ผมไม่เห็นได้ถ่ายรูปเลยถ่ายคลิป โอ้ยงามเด้ สวนา ภูเขาควาย ตอนนี้เราย่างมาได้กะครึ่งค่อนวัน โอ้ ใกล้สิฮอดละ ใกล้สิฮอดจุดอ่าที่ว่าต้องขนสัมภาระใส่บ่าละ แล้วก็เฮาก็สิแม่น รับชะตากรรม บ่แม่น ผจญภัยเต็มรูปแบบละ แต่ตอนนี้เฮายังอ่าเครื่องของเฮายังอยู่รถ อีตอก ยังแบกเครื่องมาอยู่ แต่มันก็ซ่า โอ้หนทางบ่ราบรื่นปานใดแต่ว่าแนะนำเด้อว่าคันถ้าหากผู้ใดสิ มาแล้วดูฝนแล้วสิจ้างไทบ้านมานะน้อยนักน้อยหนาที่เขาเจ้าสิมาเพราะว่าหนทางมันค่อนข้าง ยากแล้วเขาเจ้าก็จะปฏิเสธนะ อันนี้ก็อ้อนวอน เติบหนึ่งชั่วเพิ่นสิมาจังได๋ก็ บทเรียนชีวิตแล้วจังน้อยนี่นะ ก็มาก็เห็นน้ำตกนี่ น้อยนะ มาฮอดนี่ลุงหล้าก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ เพื่อบ่ให้คลิปมันยาวไปหลายกว่านี้ มาลุ้นกันเบิ่งว่า อี พี หน้าลุงหล้าสิพาทุกคนไปพิชิตผาด่างได้บ่แล้วก็มาลุ้นนำกันว่าเฮาสิเจอทีมงานของเฮาผู้ที่หลงออกจากกลุ่มไปได้หรือบ่ไปติดตามกันใน อี พี หน้า และขอขอบใจทุกๆคนที่ติดตามรับชมมาจนถึงท้ายคลิปสำหรับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย